อุบัติเหตุช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นหลายกรณีนะคะโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนล่าสุดเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุนายช่างโยธาของเทศบาลตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะที่ขับรถกระบะแล้วเกิดอาการวูบหลับพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งสวนมาส่งผลให้คนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตทันที โดยเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะอิซูซุสีดำ4ประตูนะคะทะเบียนกไก่ขไข่9984สงขลาชนกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะทะเบียน374พัทลุงบนสะพานคลองหามนมถนนพลพิชัยสายหาดใหญ่บ้านพรุในเขตเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะทำให้รถมอเตอร์ไซค์ติดอยู่ใต้ท้องกระบะลากไปไกลเกือบ15เมตรนะคะและก็ส่งผลให้นางสาวชุติมาคำคันธริศอายุ31ปีซึ่งเป็นคนขับนะคะเสียชีวิตอยู่บนถนน ส่วนคนขับรถกระบะก็คือนายพาธรคงแจ่มอายุ35ปีชาวจังหวัดสตูลซึ่งเป็นนายช่างโยธาเทศบาลตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจในจุดเกิดเหตุและก็บอกว่าขณะเกิดเหตุกำลังจะขับรถกลับบ้านแต่เกิดอาการวูบค่ะจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอีกเลยกลับมาได้สติอีกครั้งหลังจากที่ไปชนรถมอเตอร์ไซค์แล้วซึ่งสอดคล้องกับการสอบสวนของพยานแวดล้อมที่บอกว่ารถกระบะคันนี้ได้ขับกินเลนข้ามไปชนมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งสวนมาพอดีก่อนจะชนประสานงาเข้าเต็มๆคนขับรถกระเด็นตกจากรถเสียชีวิตแล้วก็หลังจากนี้ก็พบว่าตัวของรถกระบะก็ยังลากรถมอเตอร์ไซค์ไปยาวไกลเกือบ15เมตรซึ่งหลังเกิดเหตุทางพนักงานสอบสวนโรงพักหาดใหญ่ค่ะได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ได้มีการเรียกตัวนะคะคนขับรถกระบะนะคะมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ